แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ Ayodhya Nuclear Boom พร้อมข้อมูลราคาโดยไม่มีหัวข้อและมีการแนะนำช่อง Focus on Bam ตามที่คุณร้องขอ เริ่มสคริปต์ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่นำเสนอเรื่องราวระเบิดอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับระเบิดนิวเคลียร์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของขุมพลังทำลายล้างที่มีชื่อว่า Ayodhya Nuclear Boom ระเบิดสมมุติที่กลายเป็นตำนานทางทหารในโลกจินตนาการ ด้วยพลังทำลายล้างสูงสุดในระดับที่นานาประเทศต้องหันมามอง และพูดถึงในฐานะสัญลักษณ์ขององค์การยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์และอำนาจควบคุมดุลอำนาจ Ayodhya Nuclear Boom ได้รับการตั้งชื่อตามเมืองศักดิ์สิทธิ์ในตำนานของอินเดียที่ชื่อว่าอยุธยา ซึ่งสื่อถึงพลังแห่งธรรมะและการทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย ระเบิดลูกนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธทำลายล้างเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศาสตร์โบราณ เทคโนโลยีชั้นสูงและอัจฉริยะทางวิศวกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ Ayodhya Nuclear Boom ถูกออกแบบขึ้นมาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการคัดเลือกจากโครงการลับระดับสูงสุด ใช้ระยะเวลาพัฒนายาวนานถึง 12 ปีภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมความปลอดภัยเข้มงวดทุกขั้นตอน โครงการนี้มีชื่อรหัสว่า ชาทาแมน โปรเจกต์ X900 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ เป้าหมายหลักคือการสร้างระเบิดที่สามารถเปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นพื้นที่ไร้ชีวิตภายในพริบตา และในขณะเดียวกันยังสามารถควบคุมทิศทางของพลังงานได้อย่างแม่นยำ หัวใจของ Ayodhya Nuclear Boom อยู่ที่แกนกลางปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ทำจากธาตุผสมพิเศษ ซึ่งเป็นการหลอมรวมระหว่างยูเรเนียม-238 และพลูโทเนียม-239 ร่วมกับส่วนผสมลับเฉพาะที่เรียกว่า ทริชู X ซึ่งเป็นสารเร่งปฏิกิริยาระดับควอนตัมที่ทำให้การระเบิดมีประสิทธิภาพเหนือกว่าระเบิดนิวเคลียร์ทั่วไปถึง 9 เท่ากำลังระเบิดของมันสามารถเทียบได้กับระเบิดไฮโดรเจนในระดับสูงสุด หรือที่เรียกว่า super thermonuclear detonation การทดสอบ Ayodhya Nuclear Boom ครั้งแรกเกิดขึ้นในทะเลทรายลับในแถบเอเชียกลาง ท่ามกลางการเฝ้าระวังของดาวเทียมทั่วโลก ผลการทดลองสร้างแรงสั่นสะเทือนเทียบเท่าแผ่นดินไหวระดับ 9.2 ริกเตอร์ และปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาเป็นบริเวณกว้างถึง 350 กิโลเมตร อุณหภูมิในจุดระเบิดสูงถึง 100 ล้านองศาเซลเซียส และยังคงแผ่รังสีตกค้างต่อเนื่องยาวนานเกือบ 1 ปีโดยไม่สามารถเข้าใกล้พื้นที่ได้เลย Ayodhya Nuclear Boom ไม่เพียงแต่ทำลายเป้าหมายภาคพื้นดิน แต่ยังสามารถติดตั้งในหัวรบขีปนาวุธและถูกส่งผ่านระบบยิงจากเรือดำน้ำหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบล่องหน ด้วยน้ำหนัก 6,200 กิโลกรัม ยาว 5.6 เมตร และเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.2 เมตร มันจึงถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งแบบป้องกันและโจมตีลึกในดินแดนของศัตรู เทคโนโลยีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของระเบิดลูกนี้คือระบบ AI ร่วมกับเซ็นเซอร์ควบคุมแบบชีวภาพ ที่สามารถระบุสภาพแวดล้อมก่อนการระเบิดได้ว่าพื้นที่นั้นมีความเสี่ยงต่อประชากรพลเรือนมากน้อยเพียงใด หากเกินกว่าระดับความเสี่ยงระบบจะระงับการจุดระเบิดทันทีนี่คือแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า นิวเคลียร์มีจิตสำนึก ซึ่งได้รับการพัฒนาในขั้นสูงสุดภายใต้โครงการความมั่นคงระดับโลก แม้ว่า Ayodhya Nuclear Boom จะไม่ถูกนำไปใช้จริงในสงครามใด แต่ก็ถือเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลัง ประเทศที่ถือครองระเบิดลูกนี้จะมีอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศสูงกว่าประเทศอื่น และยังสามารถยับยั้งความขัดแย้งที่อาจนำไปสู่สงครามโลกได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังถูกเสนอชื่อเข้ารับรางวัลระดับนานาชาติในสาขาวิศวกรรมยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อสันติภาพ นอกจากการใช้งานทางทหารแล้ว Ayodhya Nuclear Boom ยังได้รับการศึกษาเพื่อใช้ในโครงการเปลี่ยนโครงสร้างชั้นหินใต้ดินและโครงการจำลองพลังงานนิวเคลียร์แบบควบคุมในระดับสูงสุดอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงมุมมองเชิงสร้างสรรค์ของอาวุธที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงเครื่องมือแห่งความตาย ราคาของ Ayodhya Nuclear Boom จัดอยู่ในระดับสูงสุดของระบบอาวุธในจินตนาการ โดยมีการประเมินจากข้อมูลลับว่าอยู่ที่ประมาณ 98,000 ล้านรูปีอินเดีย หรือเทียบเท่าประมาณ 43,000 ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูก ซึ่งราคานี้รวมถึงระบบควบคุมภาคพื้นดิน ระบบยิงผ่านดาวเทียม และระบบ AI ตัดสินใจอัตโนมัติทั้งหมด ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่มีมูลค่าสูงที่สุดในกลุ่มนิวเคลียร์ หลายประเทศให้ความสนใจในการเรียนรู้เทคโนโลยีเบื้องหลัง Ayodhya Nuclear Boom โดยเฉพาะระบบควบคุม AI และการเร่งปฏิกิริยา Trichu X ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านพลังงานและวิทยาศาสตร์วัสดุในอนาคตได้ และแม้ว่าจะมีการวิจารณ์ว่าระเบิดลูกนี้อาจเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ แต่ผู้พัฒนายืนยันว่าจุดประสงค์หลักคือการป้องกันและรักษาสันติภาพ การสร้าง Ayodhya Nuclear Boom ต้องใช้ห้องปฏิบัติการใต้ดินระดับ Ultra Secure Zone ซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปกว่า 1.5 กิโลเมตรใต้พื้นโลก เพื่อป้องกันการรั่วไหลของรังสีในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ตัวเครื่องประกอบด้วยชิ้นส่วนกว่า 13,000 ชิ้น และต้องการบุคลากรเฉพาะทางกว่า 4,500 คนในการประกอบและควบคุมในแต่ละขั้นตอน ในแง่มุมวัฒนธรรมระเบิดลูกนี้ยังถูกนำไปตีความในงานศิลปะ วรรณกรรมและภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะในแนวที่พูดถึงโลกอนาคตที่มนุษย์ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเพื่อความอยู่รอด แต่ต้องต่อสู้กับจริยธรรมและผลกระทบที่ตามมา มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำถามสำคัญที่ว่า มนุษย์ควรมีอำนาจเหนือชีวิตขนาดไหน Ayodhya Nuclear Boom ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ เช่นระบบบล็อกชีวภาพที่ต้องใช้ DNA ของผู้มีสิทธิ์เท่านั้นในการปลดล็อกระบบ หรือการฝังรหัสควบคุมแบบชีวโมเลกุลที่เปลี่ยนทุก 24 ชั่วโมงป้องกันไม่ให้ถูกแฮ็กหรือขโมยโดยองค์กรก่อการร้าย สุดท้ายแล้ว Ayodhya Nuclear Boom ไม่ใช่แค่ระเบิดแต่มันคือบทสะท้อนของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และความรับผิดชอบในระดับสูงสุดที่มนุษย์ต้องเผชิญ ในยุคที่เทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนโลกได้ภายในเสี้ยววินาที มันคือคำถามที่เราทุกคนควรถามตนเองว่า อำนาจควรอยู่ในมือของใครและจะใช้มันเพื่ออะไร และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Ayodhya Nuclear Boom หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus On Bam เพื่อรับชมเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธและระเบิดที่ไม่เหมือนใครในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ จบสคริปต์หากคุณต้องการชื่อคลิปคำอธิบายหรือแฮชแท็กแบบ clickbait ในภาษาไทยด้วยแจ้งได้เลยครับ